วันนี้มีหมอกยามเช้าพาป้าส้มเป้าเลี้ยงมาเล่นแดดกันหน่อยแดดจะไม่มาหรอกมาเล่นหมอกกันตอนนี้ป้าส้มก็ปล่อยให้เล่นเลย นี่นี่วิ่งปู่คอยเดินตามดูดูดูแกก็พยายามหลอกล่อจะให้ปู่วิ่งตามเห็นไหมน่ะดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา ระวังระวังเอา ข้างหน้ามืดเลยนะ นู่นน่ะหมอกมืดเลยไม่เห็นบ้านคนเลย แกก็เดินไปนู่นแล้วเดินไปเดินไป อย่าเข้าบ้านนะอย่าเข้าบ้านคนอื่นนะส้ม no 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 ห้ามเข้า มาหาพ่อก่อน วิ่งกลับมาใหม่ ดูดูแกก็อย่างนี้แหละวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจะไม่ไปไหนไกลนะ วิ่งวิ่งไปแล้วก็เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาหยอกแล้วก็ไปหยุดรอ แล้วก็เดินต่อแล้วก็กลับมาหา เลี้ยงง่ายจริงๆเลย โอ้ข้างหน้าขาวหมอกขาวเลยอะ ยืนดูอะไรยืนดูอะไรรอแป๊บนึง ไปแล้วไปแล้วตามแล้วตาม